วันนี้เราก็เริ่มเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะทุกคนเป็นเดือนแห่งความรัก
หากจะพูดไปนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเราพูดถึงวันวาเลนไทน์เราก็ต้องนึกถึงกุหลาบนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าราชินีแห่งดอกไม้นั่นเองนะคะ หรือว่า Queen of Flower นะคะ ซึ่งใครต่อใครก็ใช้เป็นของขวัญแทนความรู้สึกให้กับคนพิเศษมาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ กุหลาบให้มากขึ้นนะคะ กุหลาบหรือว่าโรสมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Rosa spp นะคะ
อยู่ในวง Rosaceae ค่ะ
ถิ่นกำเนิดอยู่ในทั้งเอเชียยุโรปอเมริกานะคะ แล้วก็แอฟริกานั่นเอง ต้นกุหลาบมีทั้งแบบเป็นพุ่มไม้พุ่มนะคะ ขนาดเล็กไม้เลื้อย แล้วก็เป็นไม้ผลัดใบนะคะ อายุยืนนะคะ ปลูกได้หลายปี ความสูงก็มีตั้งแต่ 20 ถึง 300 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ลำต้นก็มีทั้งแบบมีหนามแล้วก็ไร้หนาม เมื่ออ่อนจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อแก่นะคะ มีใบประกอบแบบขนนกนะคะ ปลายเรียวแหลมโคนสอบนะคะ ขอบใบหยักสีเขียวเข้มตลอดทั้งใบนะคะ เสน่ห์ของเขานะคะก็จะอยู่ที่ดอกมีหลากหลายสีสันตามสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีกลีบดอกซ้อนกันนะคะ 4-5 ชั้นดูสวยงาม แล้วก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ส่วนชื่อของกุหลาบนะคะ สันนิษฐานกันว่ามาจากภาษาเปอร์เซียนะคะ จากคำว่ากุลหรือว่าโก แล้วก็นำ A B มาต่อท้ายนะคะ แปลรวมกันว่าน้ำกุหลาบหรือว่าน้ำดอกไม้เทศนะคะ แล้วก็ต่อมาประเทศไทยก็ได้นำคำนี้มาใช้เรียกแทนดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ
ความเชื่อนะคะ กุหลาบเป็นไม้มงคลของชาวราศีมังกร สามารถปลูกเสริมดวงได้ โดยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ แล้วก็ช่วยให้ชีวิตประสบความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ยังมีเป็นการเพิ่มวาสนาให้กับตนเองรวมถึงครอบครัวอีกด้วยนะคะ
อีกทั้งนะคะหลายๆคนนะคะก็จะทราบว่ากุหลาบเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความรักความโรแมนติกที่มีมาอย่างช้านานนั่นเองนะคะ ก็จะมาจากตำนานกรีกเกี่ยวกับเทพคิวปิดนะคะ แล้วก็เรื่องเล่านะคะในยุคศตวรรษที่ 18 ของหญิงสาวนามว่า Lady Mary Fielding นั่นเองนะคะ เป็นภรรยาของทูตอังกฤษนะคะที่ใช้การเขียนจดหมายแล้วก็ใช้ภาษาดอกไม้สื่อสารในเชิงสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็แนวคิดนี้นะคะก็ได้สืบทอดติดต่อกันมานะคะ อีกทั้งดอกกุหลาบก็ยังเป็นดอกไม้ที่สวยงามคลาสสิก มีกลิ่นหอมเย้ายวนที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นดอกไม้ที่นิยมมอบให้กับคนรัก อย่างเช่นในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ในวันพิเศษต่างๆนะคะ หลายๆคนก็จะชอบมอบดอกกุหลาบให้กับคนรักของตัวเราเองนั่นเองนะคะ ก็เป็น ความสวยงามนะคะ ความหมายดีๆนะคะของกุหลาบนะคะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบสีชมพูนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ หลายๆประเทศทั่วโลกและประเทศไทยนอกจากจะปลูกกุหลาบเพื่อการค้านะคะ แล้วก็นิยมปลูกในบ้านเรือนทั่วไปเพื่อความสวยงามนะคะ ตัดดอกมาจัดช่อ จัดตกแต่งสถานที่ต่างๆนะคะ จัดงานต่างๆ กุหลาบก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมายนะคะ อาทิเช่นนำกลีบกุหลาบมาทำอาหาร เช่นนำกลีบมายำหรือว่าชุบแป้งทอดนะคะ หรือนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยสำหรับใช้ผลิตภัณฑ์ ผลิตสินค้าต่างๆนะคะ ทำขนมเครื่องดื่มเครื่องหอมเครื่องสำอางต่างๆ เพราะว่ากุหลาบมีสรรพคุณทางยานั่นเองนะคะ ช่วยบรรเทาความเครียดนะคะ แก้อ่อนเพลียทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยป้องกันไข้หวัด รวมถึงแก้ไข้ท้องร่วงได้อีกนั่นเองนะคะ โห มีสรรพคุณเยอะนะคะ นอกจากความสวยงามของเขานะคะ ก็ยังมีสรรพคุณทางยา แล้วก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารทำขนมได้อีกนะคะ ตกแต่งแล้วก็ทำเป็นน้ำหอมได้ด้วยนะคะทุกคน สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับกุหลาบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กุหลาบต้นนี้ก็สวยใช่ไหมคะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับ กุหลาบแล้วก็ประโยชน์นะคะ ความเป็นมงคลนะคะ มาทำความรู้จักกับต้นกุหลาบหรือว่าดอกกุหลาบให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในเดือนแห่งความรักเดือนแห่งวาเลนไทน์นี้นะคะ ตลอดทั้งเดือนแล้วก็ตลอดปีตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ ลาไปด้วยดอกกุหลาบสวยๆนะคะ ให้ทุกคนได้สดชื่นมีพลังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ